ลูกนี้มา นี่ โอ้โห ลูกสวยๆโตๆทั้งนั้นเลยค่ะดู โอ้โหกระโดนีคาโบนาร่าของโปรดในช่างใหญ่ค่ะ อืม เสร็จแล้วค่ะที่รัก คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่เจอเจอกันกับฉัน คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ เหงาใจ <laughs> T Ning in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เข้ามาในสวนจะไปเก็บลูกแพรค่ะ พอดีมันร่วงเยอะอ่ะหนิงไม่อยากให้มันร่วงนะคะ เพราะว่ามันร่วงแล้วมันช้ำแล้วมันเก็บได้ไม่นานนะ เดี๋ยวจะเอาร่วงๆเนี่ยไปไปตากอบแห้งนะคะ แต่ว่าส่วนข้างบนเนี่ยจะสอยลงมาให้เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่ามันร่วง ร่วงเต็มพื้นเลยตัวนี้อยู่ข้างหน้าหนิงดูร่วงอีกแล้วเต็มเลยค่ะทุกคน เสียดายเนี่ย เดี๋ยวต้องเก็บอีกเราเก็บที่ร่วงๆก่อนดีไหม ร่วงเต็มเลยดูลูกผลใหญ่ๆกำลังอร่อยเนี่ย ถ้าร่วงแล้วก็จะช้ำแบบเนี้ย ร่วงเต็มเลย โอ้ยดูค่ะเนี่ย ผลกำลัง อวบอิ่มนี่นี่ ผลนี้ใหญ่มากเอาลงมาเลย ดูค่ะทุกคน โอ้โหยิ่งใหญ่ในวงการนี้ อร่อยมาก เดี๋ยวเราไปเก็บต้นเล็กกันด้วย นู่นเนาะทุกคนเต็มเลย ถ้าเราเก็บแบบนี้แล้วก็วางเบาๆ มันจะเก็บได้นานนะคะ ทีนี้ค่ะไม่อยากปล่อยให้มันร่วงแล้ว เก็บนี่เห็นไหม ดูร่วงลงมาง่ายๆเลยค่ะทุกคน นี่มา นี่ โอ้โห ลงไปแล้วเอ้ย ปีนี้ดกมาก ทุกคนจะจำได้จำช่วยนะคะ ปีนี้ลูกแพรดกมาก แล้วปีหน้า ไม่รู้ว่าเขาจะดกไหม เพราะว่าเขาจะดกเว้นปีปีที่แล้วไม่ดกเลยนะคะ หนิงไม่ได้เก็บฟินๆแบบนี้แบบโอ้โหร่วงกระจายนู้นน่ะเต็มกิ่งเลยค่ะตาก็มองไปแต่มันไกล เนี่ย โอ้ยรับไปเลยค่ะไกลจังเลยอ่ะโอ้โห เอื้อมมือไปคว้าจันทร์ <laughs> จะเอาเป็นของเราเนี่ยจะเป็นบิ๊กแอดนะ เล่นของสูง พ่อปู่กับลูกชายกำลังช่วยกัน ทุกคนทายสิว่าของขวัญแม่ย่าคืออะไร มา มาลูกมาไปด้วยกัน ไปด้วยกันนะนี่มา มาลูกมา ลูกนี้ โอ้ยข้างบนจะตกลงมานะใส่หัวนะหัวโอ้โหหัวโนเลยนะ ขนาดขึ้นบันไดยังเตี้ยทุกคนอยากจะเอาแบบลูกใหญ่ๆตรงข้างบนมันเอาไม่ได้ เดี๋ยวไปเอาที่สอยกันนะคะมาแล้วค่ะที่สอย ประกอบร่างแป๊บนึง <laughs> ยืดได้นะคะทุกคนนี่ ชื่อเห็นไหม นี่แล้วเราก็ล็อกได้ นี่ฮ่าฮ่า ไปสอยกันเถอะค่ะ สอยๆอ่ะพี่น้องฟังสอยสอยๆไปแล้ว โหลูกใหญ่มาก จะให้เห็นลูกนี้ ลูกใหญ่มาก นี่ มาแล้ว มาแล้วค่ะมาทั้งกิ่งเลย กิ่งเราไม่ทานนะคะทานแต่ผล ผลสวยมากทั้งนั้นเลย ผลสวยมาก อุ้ย หมดนี่ก็ กี่กิโลแล้วเนี่ย สี่ห้ากิโลแล้วมันลูกมันใหญ่นะคะมาด้วยกัน เอ้ย เออ สอยได้ลูกเดียวร่วงมาสามโอ้ ชีวิตเอาลูก ที่ร่วงๆจะเป็นไงเอาไว้ข้างๆช้ำเลย เดี๋ยวจะนั่งกินตรงนี้แหละ นู้นอีกลูกหนึ่ง โอ้ยลูกสวยมากเลยไม่น่าร่วงเลย มันจะช้ำนะอุตส่าห์เบาๆแล้วนะ มือเบาที่สุดแล้วนะ โอ้แค่นี้ก็หนักหนักเลยนะเนี่ย กี่กิโลได้ห้ากิโล โอ้มันผลใหญ่เต็มตะกร้าเลยค่ะทุกคนดู โอ้ เดินไปฝากเพื่อนด้วย เพื่อนฝรั่ง เพื่อนข้างบ้าน เดี๋ยวแบ่งไปให้เขาด้วยเอาซุกินีไปให้ นี่แกะออกมาแล้ว อืม อืม อร่อย เยอะมาก ร่วงก็เยอะ อืม เป็นเฮีย บอกเลยช่างมันอย่างหนึ่ง ผลไม้ข้างต้น อุ้ยอากาศดีค่ะทุกคน เห็นว่าอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นนะโอ้ยดีใจพริกหนึ่งจะได้แดงๆ ให้แบบแสงแดด รำไร <laughs> ตอนนี้อากาศดี แบบแสงแดดอุ่นๆ ถ้าตกเย็นถ้าหน่อยแบบแสงแดดจางไปนี่ก็เป็นแบบอะไรที่แบบน่าแบบนั่งก่อกองไฟหลังบ้านนะทุกคน พอดีเอาข้าวโพดมาจี <laughs> นี่ชีวิตจะไม่ต้องไปซื้ออะไรเลยใช่ไหม มันก็เป็นช่วงนี้แหละเนาะที่แบบมีผลไม้มีพืชผัก ให้เราได้เก็บนะคะ ถ้าแบบฤดูใบไม้ร่วงมาหน้าหนาวมาสวนก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคน T Ning เคยถ่ายให้ดูละ เดี๋ยวถ่ายให้ดูทุกปี ต้นไม้ก็ไม่มีใบ มีแต่กิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง ไปแล้วค่ะ ลาทุกคนไปแล้ว ยังไงก็ขอบคุณมากมายนะคะ ที่มาติดตาม T Ning in Germany นะคะ ขอบคุณที่มาชอบ แล้วก็กดไลค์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 รัวๆนะคะ ให้กับ T Ning เนาะ ยังไงก็ขอบคุณมากมายนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน T Ning จะเอาสวนเนี้ยไปเรียงเรียงแล้วก็แบ่งไปฝากเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ขอให้มีความสุข เดี๋ยวเอ้ยจะไปเก็บราสเบอร์รี่สีเหลืองให้แม่ย่าพอดีแม่ย่าอยากชิมนะคะพ่อปู่มาพอดีเลยช่วยในช่างใหญ่เตรียมของอยู่อันนั้นของขวัญให้แม่ย่านะคะ ทุกคนเดี๋ยววันเกิดแม่ย่าวันพุธหน้าเราก็จะได้ไปกันเนาะไปเที่ยวไหนไม่รู้นะคะก็ตามใจแม่ย่านะคะ เอาไว้ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Auf Wiedersehen ค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ